สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะกับฟีโน่ขายของเย่ตบมือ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 กดไลค์ด้วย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 เย่วันนี้เช่นเคยครับ ผมมีเสื้อผ้าดีคุณภาพนะฮะแม้ว่าจะเป็นมือสองแต่เป็นของดีที่ฟรีนั้นใส่เองใช้เองรักษาเองนะครับอ่านคอมเมนต์กันก่อนคอมเมนต์กันก่อนบอกว่าพ่อค้าบ้านสวยมากอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาบอกว่าพ่อค้าขายของที่ไหน จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ไม่ใช่บ้านพ่อค้านะพ่อค้าเนี่ยเปลี่ยนที่อยู่นะจ๊ะมาไลฟ์ที่แบบ home studio อยู่ที่นี่เลยจ้าพัฒนาการ 39 นี่ MLN Home Studio พัฒนาการ 39 นอกจาก location ที่เห็นแล้วเนี่ยยังมี location ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมาย อะไรนะ อยากจะ F พ่อค้าพ่อค้า F ไม่ได้จ้าถ้าเกิดว่า F พ่อค้าแล้วต้องเสียหลายบาทนะจ๊ะพ่อค้าเนี่ยฟรีจ้ะ ว่าไปว่าสั่นนะจ๊ะเอาเป็นว่าคนไหนนะครับที่อยากจะหาเสื้อผ้าดีๆเก๋ๆใส่เนี่ยก็สามารถมาร่วมกับเราได้นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติ้งน่องติ้งน่องไว้ วันนี้พ่อค้าลาไปแล้ว สวัสดีจ้า bye bye thank you นะทุกคน thank you thank you ช่วงนี้อยู่แต่บ้านครับไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวที่ไหนครับคุณผู้ชมผมก็เลยโละเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้นี่แหละครับออกมาไลฟ์ขายของแต่ไลฟ์ขายของอยู่ที่บ้านทุกวันมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบื่อมากก็เลยอยากจะหา location เก๋ๆ location ดีๆ แล้วก็เป็นสตูดิโอเนี่ยครับมาถ่ายแล้วก็มาไลฟ์ขายของ ซึ่งผมเนี่ยไป search ออกมาแล้วก็เจอสถานที่สถานที่หนึ่งนะฮะที่เชื่อว่าเหล่านักรีวิวนะครับผมแล้วก็เหล่า photogenic และก็ Instagrammer เนี่ยเขาชื่นชอบแน่นอน ถ้าเห็นวันนี้คมสร้างอาชีพของเราเลยแวะมาที่นี่ครับผม MLN Home Studio ซอยพัฒนาการ 39 นะครับ แล้วก็นี่เลยนี่คือสถานที่แห่งนี้เลยนะฮะที่ผมมาไลฟ์ขายของต้องขอบอกว่าที่นี่นะฮะเขานั้นได้จัดสรรพื้นที่โดยการหยิบบ้านเก่านี่แหละครับ มาจัดเป็น home studio โดยการ renovate ชั้น 2 ของเขานะฮะก็คือชั้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็น home studio ในการถ่ายภาพ ถ่ายรูปแล้วก็ไลฟ์ขายของ ซึ่งต้องขอบอกว่าเป็นฝีมือของคนรุ่นใหม่ด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆผมแล้วนะฮะมันจะมีความพิเศษมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับคมสร้างอาชีพของเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของ home studio ที่นี่กันครับ คุณเมย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้ไปถ่ายโอเคไหมคะ
เยี่ยมเลยลูกค้านี่คือซื้อของเพียบแล้วก็ถามมาด้วยนะคุณเมย์ว่าเฮ้ยอยู่ที่ไหนเราก็แอบบอกไปในไลน์ด้วย
โอเคดีอะ
มันเก๋มากเลยก่อนอื่นเนี่ยขอนั่งก่อน
ได้ค่ะนั่งเลยค่ะ
อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมนี่ก็คือคุณเมย์นะครับผมเจ้าของสตูดิโอนะฮะซึ่งยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่เลยครับคุณเมย์สตูดิโอสวยมากอย่างที่บอกไปก่อนอื่นเนี่ยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมนิดนึง
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะชื่อเมย์นะคะเป็นเจ้าของ MLN Home Studio นี้ค่ะ
MLN Home Studio ซอยพัฒนาการ 39
ใช่ค่ะ
ต้องถามที่ไปที่มาของจุดเริ่มต้นในการทำ Home Studio ก่อนเลยครับคุณเมย์ว่าเอ๊ะมีความเป็นมายังไงบ้าง
ค่ะจริงๆต้องเล่าก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะเป็น บ้านที่เป็นบ้านเก่าของเมย์ซึ่งมีอายุมากกว่า30ปีแล้วค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เรามีแพลนว่าจะขายบ้านหลังนี้เพราะเป็นบ้านของครอบครัวแล้วเราก็ไม่ได้ใช้งานมานาน
อืม อืมอืม
แต่ว่าตอนนั้นนะคะธุรกิจของเมย์ซึ่งเป็นธุรกิจหลักเป็นธุรกิจขายรองเท้านะคะชื่อแบรนด์กอร์ดินารีกำลังเติบโตเร็วมากค่ะ
อืม
เมย์ก็เลยมองหาว่าเราควรจะเอาบ้านหลังนี้ค่ะไปทำเป็นโฮมออฟฟิศดีไหมก็เลยตัดสินใจทำให้เป็นโฮมออฟฟิศค่ะซึ่งชั้นล่างของโฮมสตูดิโอเนี่ยค่ะเป็นออฟฟิศของเมย์เอง
อืม อืม
ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เหลือพื้นที่ว่างชั้น2 เราก็มองว่ามีอะไรที่เราขาดเหลืออยู่บ้างซึ่งตอนนั้นเรามีการถ่ายแบบสินค้าค่ะทุกเดือนเลยค่ะ
อ่ะฮะ อืม อ่าฮะ
บาง week อะค่ะก็คือทุก2อาทิตย์ด้วยซ้ำเราก็เลยมองว่าเราน่าจะปรับชั้น2ของบ้านหลังนี้ค่ะให้เป็นโฮมสตูดิโอซึ่งจะได้ช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจหลักของเราด้วยค่ะ
อืม ฮะ เออ ก็เลยกลายมันเป็นนี่เลยโฮมสตูดิโอที่เรามาถ่ายทำกันในวันนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะต้องขอบอกว่าโฮมสตูดิโอที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่มุมเดียวนะฮะหรือว่ามีแค่โซนนี้เท่านั้นมีหลากหลายส่วนมากแต่อยู่ในพื้นที่ที่เอาจริงๆในห้องนี้มันขนาดเท่าไหร่นะฮะคุณเมย์
ใช่ ถ้าเป็นห้องนี้ค่ะจริงๆแล้วแค่6 คูณ 3 เมตรเท่านั้นค่ะ
ฮะ
แต่ว่าเมนมั่นใจว่าถึงจะห้องเล็กแค่นี้ค่ะเราสามารถถ่ายรูปสินค้าถ่ายแบบได้มากกว่า10มุมแน่นอนค่ะ
อืม เออใช่เป็นอย่างนั้นจริงๆครับคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละจุดต่างๆเนี่ยในห้องนี้นะครับมีมุมต่างๆให้เราได้ใช้สอยกันแล้วก็แต่ละมุมเนี่ยดีไซน์ต่างกันเลยความน่ารักความเขาเรียกว่ากระปุงกระปิ๊งฟุ้งฟิ้งอ่ะแตกต่างกันมากเลยฮะซึ่งแน่นอนว่าไอเดียต่างๆเนี่ยมันก็ต้องไป search หาไปสรรหามาอันนี้คือคุณเมย์ไปดูหรือว่าเฮ้ยมีไอเดียยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นไอเดียของเมย์ทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าเราได้ใช้สตูดิโอมาตั้งแต่เราเริ่มขายสินค้ามากว่า8ปีค่ะเราใช้สตูดิโอถ่ายแบบมามากกว่า20สตูดิโอแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็พอที่จะมีประสบการณ์พอจะรู้ว่า
อืม ฮะ อืม
ร้านธุรกิจ ทุกวันนี้ค่ะต้องการสตูดิโอประมาณไหนต้องการใช้ prop ประมาณไหนเราก็ค่อยๆปรับเรื่อยๆจนได้มาเป็นสตูดิโอแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ
ฮะ เออ เออ โอ้ plan หลังจากนี้น่าจะต้องมีอะไรที่ขยายเพิ่มขึ้นไหมฮะคุณเมย์
คืออย่างที่บอกค่ะอันนี้เราเพิ่งจะมาทำเป็นสตูดิโอได้ประมาณแค่1ถึงประมาณ1เดือนเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็คงจะมีการนำ
อืม
prop เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆเราก็ต้องดูว่าลูกค้าเราต้องการอะไรบ้างค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็แผนว่าเราจะมีการเปลี่ยน prop เปลี่ยนการตกแต่งเนี้ยค่ะทุกอาจจะ 3-4 เดือนหรือว่าถ้ามีพวก
อ๋อ
season ต่างๆเช่นช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะ
เราก็ plan ว่าจะมีการตกแต่งอะค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับ ฤดูต่างๆเลยค่ะ
โอ้โห นี่คือเรียกว่าเป็นวัยรุ่นนักธุรกิจยุคใหม่ที่มีไอเดียเก๋มากแล้วก็ตอบโจทย์กับคนสมัยนี้ แต่ช่วงนี้ต้องถามว่าพอมันอยู่ในช่วงของวิกฤตโควิด -19 กระทบไหม อันนี้คือคำถามหลักเลย
ค่ะต้องบอกว่ากระทบแน่นอนค่ะตัวธุรกิจหลักของเมย์ค่ะที่เป็นแบรนด์รองเท้านะคะ
ฮะ
คือกระทบแน่นอนในเรื่องของหน้าร้านค่ะแต่ว่าออนไลน์อะค่ะก็ยังได้เรื่อยๆนะคะ
อืม อืมอืม
แต่สำหรับธุรกิจเสริมอันนี้ค่ะต้องบอกว่า กระทบน้อยมากค่ะเพราะอย่างยังไงแบรนด์สินค้าออนไลน์ค่ะต้องมีการถ่ายแบบตลอดแน่นอน
ฮะ โอ
คนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ต้องอยากทำคอนเทนต์นะคะเขาก็ยังมองหาสถานที่ซึ่งจะตอบโจทย์สามารถถ่ายแบบถ่ายสินค้าหรือว่าถ่ายคอนเทนต์กับเพื่อนๆได้ค่ะ
้ อืม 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 อืมคุณเมย์ครับ point หนึ่งที่เราฟังมาสักครู่ก็คือว่าคุณเมย์ทำธุรกิจมานานถึง8ปี
ใช่ค่ะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามว่าจุดเริ่มต้นกับวัยรุ่นยุคนี้แน่นอนว่าหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยจบมาปุ๊บอยากจะลองทำงานบริษัทดูแต่คุณเมย์นี่หันกลับมาทำธุรกิจเลยเออมันมียังไงมันมีไอเดียยังไงถึงเราถึงไปจับจุดนั้นได้
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วเริ่มต้นนะคะเมย์ก็เป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาเหมือนกันค่ะคือเราเริ่มจากการทำงานออฟฟิศธรรมดาแล้วก็อยากจะหาธุรกิจเสริมอะค่ะซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าเมย์ชอบแต่งตัวมากชอบเรื่องแฟชั่นแล้วก็มองว่าจากความชอบของเราเราจะนำมาทำมาเป็นธุรกิจหรือว่าหารายได้เสริมได้อย่างไรบ้าง
อืม อ่า อืม อืม
เราก็เลยเริ่มที่จะทำธุรกิจอันแรกของเมย์ก็คือธุรกิจรองเท้าแบรนด์กอร์ดินารีค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะเราเริ่มจากการทำเป็นงานเสริมก่อน
ฮะ
พอทำมาเรื่อยๆค่ะด้วยความชอบอะค่ะเราก็สู้สุดใจเลยใช่ไหมคะเราก็ทำมาจนมันเริ่มอยู่ตัวค่ะเราก็เลยตัดสินใจออกจากงานประจำค่ะมาทำเต็มตัว
อืม เออเออเออ ครับ อืม เออ
แล้วหลังจากนั้นพอเรามีประสบการณ์แล้วเราก็ต่อยอดมาเป็นธุรกิจที่2ก็คือธุรกิจแบรนด์รองเท้ายูนิเซ็กซ์นะคะซึ่งเมย์ทำกับแฟนของเมย์ค่ะชื่อ
อืม อืม อ่า
Freaky Daddy ค่ะ
ฮะ
ซึ่งก็จะเป็นธุรกิจที่เราสนใจเหมือนกันเพราะก็ยังเป็นในเรื่องของแฟชั่นค่ะ
เออ ของเรา แฟชั่น
แล้วก็ต่อยอดออกมาอีก
อืม
เป็นธุรกิจที่3เป็นธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะคือ Gordinary Apparel นะคะ
เออ
จะเห็นว่าทุกอย่างอะค่ะมันก็คือเป็นความชอบของเราอะค่ะ
อ่าคือจุดเริ่มต้นคือพอยหลักคือจากความชอบความชอบนำไปสู่ธุรกิจที่อยากต่อสู้แน่นอนว่าเรื่องของการทำธุรกิจมันไม่ง่ายยิ่งในยุคนี้แม้ว่าจะมีสังคมออนไลน์ต่างๆแล้วก็โอ้ย้อนไป8ปี10ปี
ใช่ค่ะ
คำว่าอินฟลูเอนเซอร์มันยังเข้าไม่ถึงนะอันนี้เราต้องพูดตรงๆถูกไหม่
ใช่ค่ะ ใช
คือตอนนั้นมันลำบากยังไงบ้างลองแชร์แบบเผื่อว่าจะได้เป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังฟังอยู่ว่าเอ้ยธุรกิจแล้วจริงๆมันต้องมองหลายแง่มุมนะมันต้องยอมรับเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะต้องบอกว่า8ปีที่แล้วเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่า
อืม
อย่างเราขายใน Instagram ตอนนั้นยังไม่มีการซื้อโฆษณาด้วยซ้ำค่ะ
ใช
เราต้องเริ่มต้นจากการไปกด
่
follow คนอื่นก่อนอะไรเงี้ยการที่จะได้
อืมอืมอืม
follower เป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะ
อืม ฮะ
แต่ว่าเราว่าสิ่งสำคัญนะคะคือเราต้องรู้ว่าจุดขายของธุรกิจเราคืออะไร
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องเห็นว่าจริงๆแล้วกลุ่มลูกค้าเราคือใครเราก็คือ
ฮะ
มุ่งขายในกลุ่มลูกค้าที่เราสนใจหรือว่าที่เราคิดว่าสินค้าเราจะตอบโจทย์เขาได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เมย์คิดว่าสำคัญเหมือนกันนะคะก็คือการมองหาโอกาสค่ะ
อืม อืม อืมอืม
คือทุกธุรกิจเป็นจะมีโอกาสอยู่ในนั้นเสมอก็คือเหมือนกับการที่เป็นที่มาของธุรกิจที่4ของเมย์อะค่ะคือ MLN Home Studio เนี่ยค่ะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เมย์จะช่วยต่อยอดกับธุรกิจเดิมของเรา
เออ อ่า ก็คืออันนี้ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
ฮะ
ยังไงทุกคนก็ต้องหันมาขายของออนไลน์
โอ้
ใช่ซึ่งธุรกิจเนี่ยก็คือตอบโจทย์กับ
เออ
สังคมออนไลน์ของทุกวันนี้ค่ะ
เออสรุปแล้วจริงๆก็คือเรื่องของการทำธุรกิจคือเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย ความชอบอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ
ต้องใส่ใจอีกแล้วก็มีไอเดียต่อยอดอีกถูกไหมโอ้โหแล้วก็เรียกว่าต้องพยายามอ่ะคือ8ปีถือว่าประสบผลสำเร็จไหมคุณเมย์
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะค่ะแต่เรามองว่าเราก็ต้อง
อืม
พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนก็อยากจะออกมาทำออนไลน์
อืม อ่า
เราก็ต้องคอยพัฒนาตัวเองเสมอว่าทำยังไงคนถึงจะจดจำเราได้ถึงจะยังอยากซื้อของเราได้เรื่อยๆอะค่ะจริงๆ 8ปีเหมือนจะนานนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเมย์มองว่ายังเป็นจุดเริ่มต้นได้ไปอีก
เออ ต่อยอดเรื่อยๆใช่ไหม
นานเรื่อยๆใช่ค่ะ
อยากจะฝากอะไรสำหรับเขาเรียกว่าน้องๆหรือว่าคนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นเคล็ดลับของเราเลยเรียกว่าเฮ้ยแบบนี้แหละมันน่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นได้
ค่ะถ้าให้เมย์ฝากอะค่ะก็อยากจะฝากในเรื่องของ เราควรจะทำสิ่งที่เราชอบอะค่ะ เป็นอันดับแรกค่ะถ้าเรามีความสนใจหรือมีความชอบในเรื่องนั้นนะคะเราจะทำได้นานแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเราต้องรู้ว่าเราแตกต่างจากคนอื่นยังไงเรามีข้อดียังไงที่คนอื่นไม่มีอะค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่อย่างที่เมย์บอกค่ะเรื่องโอกาสค่ะมีโอกาสอยู่ในวิกฤตทุกวิกฤตเสมอค่ะขอแค่เรามองหาโอกาสแล้วก็ไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆค่ะถ้ามีทั้ง3สิ่งนี้คือมั่นใจว่ายังไงก็ทำธุรกิจสำเร็จแน่นอนค่ะ
อืม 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 เออ เออ โอ้โหฟังแล้วรู้สึกแบบปลื้มใจแทนสำหรับคนยุคใหม่นะเพราะหลายๆคนเนี่ยกำลังคิดกันแน่นอนว่าเออธุรกิจจะทำอะไรดีเพราะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมากันเยอะมากเลยวิกฤต ย่อมมีโอกาสฉะนั้นอันนี้คือเป็น point สำคัญ แล้วก็ต่อยอดไปหาตัวเองให้เจอนะฮะก็จะได้เขาเรียกว่าไปสู่เป้าหมายที่เรานั้นวาดฝันไว้ได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอ่ะเพิ่งจะเห็นแค่สตูดิโอแค่โซนเดียวคุณเมย์นั่งคุยกันเยอะมาก อยากจะไปอีกโซนหนึ่งในโซนนั้นเนี่ยคุณเมย์บอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชม คุณเมย์บอกว่าจะมีโซนที่จัดไว้สำหรับคนที่ชอบสไตล์เหนือเหนือตะต่อนยอน แล้วก็มีอีกมุมที่เป็นแนว street ด้วย ขออนุญาตให้คุณเมย์พานำชมเลยได้ไหมฮะไปกันเลยดีกว่าครับผม
ได้เลยค่ะ
ห้องนี้เลยดีกว่าฮะคุณเมย์ขออนุญาตครับนี่ ว้าวห้องแรกก็ดูแบบหวานหวานนะ
ใช่ค่ะอยาก
ถามไอเดียก่อนเลยฮะห้องนี้นี่คือตั้งใจตอนแรกที่คิดออกมามุมนี้
มุมนี้เราอยากจะให้ดูเป็นสาวเกาหลีน่ารักน่ารักอะค่ะเราก็จะเลือกใช้
อ่า
prop ที่มีความเป็นสีสันสีเขียวสีเหลืองแล้วก็มีกระจกตรงเนี้ยค่ะ
อืม มีความพาสเทลเบาๆเนาะ
ใช่ ค่ะซึ่งกระจกตรงเนี้ยถ้าเข้าไปดูใน Instagram ของพวกสาวเกาหลีเขาจะมีกันเยอะมากค่ะเอาไว้ถ่ายเซลฟี่ได้เลยไม่ต้องงอใครถ่ายให้
อ่า แบบนี้ คือแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
คือแบบจับมือถือมาปุ๊บก็แบบ
ค่ะ
ประมาณนี้เออเก๋นะ
ใช่เลยค่ะ
ว้าว
นี้ค่ะห้องที่น้องฟีอยากดูค่ะ
นี
ซึ่งเราตกแต่งพยายามจะให้เป็น
่
mood เหมือนคาเฟ่ที่เชียงใหม่อะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
โดยที่เราจะใช้แบบเฟอร์นิเจอร์เป็นตู้เป็นเก้าอี้
อ่า
โต๊ะเป็นไม้สักทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า อันนี้เป็นแบบเครื่องสานด้วยเนาะเออเราเห็นจะเป็นเครื่องสานเออสวยงามมากเลยอ่ะเก๋มากซึ่งจริงๆแล้วเราก็แบบยืนแค่แบบยืนโพส
ใช่ค่ะ ใช
เก๋ๆหรือ่แบบ
ค่ะ
อ่าได้ประมาณนี้ได้ใช่ปะ
ได้เลยค่ะได้อยู่เลยค่ะ
ได้ไหมได้ได้อยู่เนาะ ได้อยู่แปลว่า
ได้ค่ะ
เออ
<laughs> แปลว่าได้ค่ะ
<laughs> เออ เฮ้ยเขามีจะแบบมันโซนฝั่งนี้เนี่ยคือแบบสามารถนั่งจิบน้ำชาได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงโต๊ะเนี่ยค่ะคือเราสามารถนำ
อ่า นี่
prop เป็นกาแฟหรือเป็นขนมมานั่งได้เลยอ่ะนั่ง
นี่ อ่ะเชิญ อ่ะเชิญคุณเมย์นั่งแล้วก็แบบนั่งไขว่ห้าง
นั่งได้เลยค่ะใช
อ่ะหนูหนู่ หนูหนูหนู
<laughs>
อารมณ์ประมาณนี้อ่ะอารมณ์เสียนะนี่ต่อไปอนาคตคือรู้เลยฮะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> เออน่ารักมาก โอ้โหคุณผู้ชมครับเสียดายฮะวันนี้เวลาของเราหมดซะแล้วยังแบบเดินเพลินยังถ่ายรูปเพลินอยู่เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเมย์และก็ทีมงานมากๆนะฮะที่ให้เกียรติกับคมสร้างอาชีพของเราในการเปิดสตูดิโอนะฮะมาพูดคุยกันถึงธุรกิจยังสาวยังรุ่นอยู่เลยก็เรียกว่าเก่งมากๆอีกหนึ่งคนนะครับที่จะต่อยอดทำธุรกิจได้ซึ่งวันนี้นะฮะเชื่อว่าผมเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จะมาเป็นลูกค้ากับคุณเมย์ ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้ฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะแล้วก็พิเศษนะคะสำหรับคนที่บอกว่ามาจากรายการคมสร้างอาชีพอะค่ะเมย์มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสำหรับการใช้ MLN Home Studio ให้เลยค่ะ
คือถ้าเกิดว่าคนไหนที่เดินทางมาแล้วบอกว่าดูนะฮะ ร้านคุณเมย์แล้วก็สตูดิโอคุณเมย์เนี่ยจากรายการนี้ก็จะได้ส่วนลดทันที
ใช่ค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมฮะอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มาไม่ได้แล้วนะต้องมาเช็คอินที่นี่นะครับสำหรับครั้งหน้านะครับจะพาไปพูดคุยกับใครที่ไหนอย่างไรก็สามารถติดตามกันได้นะครับผมทางคมชัดลึกช่อง YouTube Channel นะฮะกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามกันได้ครับวันนี้ผมและก็คุณเมย์คงขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ